โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาล 2 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าถ้ายังจำกันได้ มีการเปิดเผยตัวเลขขาดทุนแค่ครั้งเดียวนะครับเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมามีการขาดทุนตอนนี้ 130,000 ล้านบาท แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดในการคำนวณตัวเลขนะครับก็เลยมีเสียงเรียกร้องมาตลอดว่าอยากจะให้มีการเปิดเผยตัวเลขขาดทุนอย่างโปร่งใสนะครับ
แต่จนถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องของการปิดบัญชีอย่างแน่ชัดนะคะ ซึ่งทางนักวิชาการหลายคนก็พยายามที่จะอาศัยข้อมูลนะคะ เป็นฐานข้อมูลจากทางรัฐพยายามมาคำนวณดูนะคะ
ครับ
ซึ่งพบว่ามีการขาดทุนกว่า 400,000 ล้านบาทนะคะ โดยเรื่องนี้รัฐบาลก็ออกมาชี้แจงแล้ว ติดตามจากคุณนันทินีรายละเอียดช่วงปากท้องค่ะ
ตัวเลขขาดทุนกว่า 4 แสนล้านบาทนั้นดูจะสูงเกินไปสำหรับรัฐบาลนะคะคุณกมลวรรณคุณวราวิทย์เพราะว่ารัฐบาลบอกว่าเงินที่ใช้ไปในแต่ละปีอยู่ที่ประมาณ 3 แสนกว่าล้านบาทถ้าจะขาดทุนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 แสนล้านบาทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าถามว่ามีการคำนวณอย่างชัดเจนแล้วหรือเปล่าไปฟังคำตอบค่ะ
ยังไม่ได้ประเมินจริงๆยังไม่ได้ประเมินจริงๆนะฮะก็
ไม่ยอมประเมิน
เขายังบอกว่า อะไรของมันยังขายไม่หมด
ท่านรองฮะ
ราคาเท่าไหร่ก็ยังต้องขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ท่านรองฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีการประเมินอย่างจริงจัง
อย่างวิ
นายนิวัฒน์ธำรงบอกว่าปัจจุบันการรับจำนำอยู่ที่ปีละ 22 ล้านตันนะคะจากผลผลิตทั้งหมด 38 ล้านตันหรือ60%ของผลผลิตทั้งหมดซึ่งในปี 2555 ใช้เงินในโครงการ 340,000 ล้านบาทและปี 2556 ใช้เงิน 330,000 ล้านบาททั้งนี้ได้โอนเงินให้เกษตรกรในบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรโดยตรงซึ่งสามารถไปตรวจสอบได้ค่ะ ข้าวเป็นหนึ่งในสินค้า 5 รายการนะคะที่คณะรัฐมนตรีต้องการให้มีการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนและตรงจุดค่ะจึงมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีขึ้นมาดูแลสินค้าแต่ละรายการนะคะสำหรับข้าวได้ตั้งให้นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นมิสเตอร์ข้าวดูแลข้าวทั้งระบบค่ะ ขณะนี้รัฐบาลกำลังถูกจับตามองเรื่องการบริหารจัดการสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวนะคะนายสมพรอิศวิลานนท์นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาติจึงเชื่อว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อดูแลสินค้าเกษตรโดยตรงมีเหตุผลทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อลดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ส่วนการแก้ปัญหาที่แท้จริงของข้าวคือการปล่อยให้กลไกตลาดทำงานค่ะ ด้านนายพรศิลป์พัชรินตนกุลรองประธานหอการค้าไทยบอกว่าในอดีตเคยมีการแต่งตั้งบุคคลที่เป็นข้าราชการระดับสูงมาดูแลสินค้าเกษตรในลักษณะนี้เช่นกันแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะคะเพราะว่าติดขัดเรื่องโครงสร้างบริหารและระเบียบระหว่างหน่วยงาน ทั้งนี้นายสมพรและนายพรศิลป์เห็นตรงกันค่ะว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีดูแลสินค้าเกษตร 5 รายการ คือข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด และยางพาราอาจไม่ช่วยแก้ปัญหาค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะด้วยเรื่องของเศรษฐกิจต่างประเทศค่ะวันพรุ่งนี้นะคะสหรัฐอเมริกาจะครบกำหนดการขยายเพดานหนี้แล้วนะคะคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจของไทยก็ประเมินว่าเบื้องต้นจะยังไม่ส่งผลกระทบต่อไทยในทันทีเพราะว่าไทยไม่ใช่เจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐเหมือนกับจีนและญี่ปุ่นนะคะแต่ถ้าไปดูตลาดหุ้นนิวยอร์กที่ปิดในเช้าวันนี้นะคะพบว่าตัวเลขปิดทะยานสูงขึ้นเกือบทั้งหมดเลยนะคะดาวโจนส์ค่ะพุ่งขึ้นไป 205.82 S&P 523.48 NASDAQ พุ่งขึ้นไป 45.42 นะคะทั้งนี้ก็เพราะว่านักลงทุนคาดหวังว่าสหรัฐนะคะจะมีการขยายเพดานหนี้ได้ในนาทีสุดท้ายค่ะคุณกมลวรรณและคุณปราวิค่ะ
ขอบคุณคุณนันทินีนะครับต้องดูว่ามิสเตอร์ข้าวจะชี้แจงเรื่องตัวเลขขาดทุนข้าวได้ดีแค่ไหนหลังจากที่ได้รับตำแหน่งนี้นะครับ